มาแล้วนะฮะ เป็นยังไงโอ้คนตื่นทำรุ่นจิ๋ว ถึงบ้านแล้วจ้าโอ้เดินทางปลอดภัยดีมากเลยนะครับ ทำไมไล่จังรออาจารย์ค่ะไม่ได้ไล่แค่ถ้าง่วงก็ให้ไปนอนนะฮะไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ถ้าง่วงแต่ถ้าไม่ง่วงก็อยู่ด้วยกันก่อนได้นะครับคุยกับผมก่อนได้นะฮะผมจะโมโมไปเรื่อย โมโมไปก่อน โอ้ ขอบคุณครับ อิมพีเรียลเดี๋ยวเอาใส่รถเลยขอบพระคุณมากครับอนุโมทนาด้วยครับ ทุกคนไปที่เกวียน <laughs> ไปเกวียนนี่เขาให้นี้มาแหละ เนี่ยอิมพีเรียลเนี่ย butter cookie เดี๋ยวเก็บไว้เป็นของขวัญปีใหม่เอาไว้กิน นอนนี่จ้านอนหรอ แอดมินหิวละสินี่ท้องร้องแล้วเนี่ยแต่ว่ามันดึกแล้วผมไม่ค่อยอยากกินเลยอ่ะ กุญแจรถอยู่ไหน ตายหาแล้วกุญแจรถไม่ได้อยู่กับผม เดี๋ยวจะโชว์สาธิตการเอาขนมไว้บนรถนะฮะ ไว้บนรถ ขนม อ่ะพอเล่นมุกพอละ ขึ้นได้ สวัสดีจากปารีสนะครับ อย่าลืมเอาลงตอนขับออกเดี๋ยวเหมือนแมวใช่เดี๋ยวแมวมันจะไอ้นี่นะฮะ เดี๋ยวเหมือนแมว จะได้มีแรงถวาย อ๋อดูไลฟ์อยู่เหรอ โอ้โหวัยรุ่นนะฮะ โอ้วัยรุ่นดูไลฟ์อยู่ด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ น้องๆหนูๆก็มาสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะทุกคน 4,700 ไม่มีใครยอมใคร อ่ะเดี๋ยวขึ้นแล้ว นั่นน่ะสิเราต้องนอนด้วยเหรอคะนอนเถอะจ้าควรนอนนะแต่ว่าอาจจะนอนสายหน่อยวันนี้ ฮึบแป๊บหนึ่ง ยกยังไงดีอ่ะยกอย่างนี้ โอเค อาจารย์เบียร์ใส่รองเท้าเบอร์อะไรเบอร์เริ่มนะฮะ งานไม่นอน <laughs> งานไม่นอนข้ามปี งานตื่นข้ามปีนะฮะ ปีที่แล้วเราตื่นทำตอนนี้เราตื่นข้ามปีอยู่นะ ไม่ลงเราก็ไม่นอนครับ ขอบคุณนะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ตอนนี้รออาจารย์ประชุมกับผู้บริหารหมอเสงด้วยนะตอนนี้ ของก็ไม่ได้เยอะเลยของมีแค่นี้แหละแต่หอบนะฮะ เราจะขอบตาดำไปด้วยกัน ใช่ได้เหรอ ได้นะอ่ะเขาลงไปกินข้าวต้มกันแล้วนะ กินเลยกินเลย พี่หมีข้าวต้มไหม ตาพี่ลงเลย พี่หมีด้วยพี่หมีดูอาจารย์ก่อนนะฮะ เจ้าบิ๊ก ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพิ่งตื่นหรือว่าเพิ่งจะนอนนะฮะเพิ่งตื่นใช่ไหม เพิ่งตื่นจ้า
ขวามือนะคะผู้ชายคะใครรู้ตัวว่าคุณเป็นผู้ชาย
อ้าวตอนนี้แถวเขานั่งอยู่แถวเขานั่งลงแล้วนะ
ย้ายฝั่งนะคะไปนอนด้านขวามือตรงนี้นะคะ
ชาร์จแบตแล้วเอารูปกัน
ไปดิฉันนะคะขวามือตรงนี้นะคะย้ายนะคะย้ายอยู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยว
สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยสวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะ
นะคะ
ดูที่เขานอนได้ไหม
เราจะต้อง
นี่เราต้อง
นะคะปีกนะคะให้ย้ายมานอน
เราจะไปดูคนอื่นเขานอนกันทำไมเนี่ย ทำอะไรกันคะตอนนี้นี่เริ่
ถ้าได้ยินแล้วกรุณาลุกขึ้นเลย
มนอนแล้วนะตอนนี้รอ คนเขารอถ่ายรูปกับอาจารย์กันอยู่นะครับ
ข้างหลังนะคะ ถ้ารู้ตัวว่าหล่อปุ๊บลุกขึ้นเลยนะคะ
อยู่ซื่อๆเด้ออยู่ซื่อๆ
จะลุกไหมไม่ลุกถ้าไม่ลุกแปลว่าไม่หล่อนะ ส่วนด้านล่างนะคะเราจะให้ ผู้หญิงนะคะคุณผู้หญิงนะคะนอนนะคะด้านล่างนะคะใครรู้ตัวว่าเป็นผู้หญิงเรานอนข้างล่างเนอะแต่ถ้าผู้ชายเนี่ย นอนด้านบนนะคะขวามือนะคะทุกคน ใครได้ยินแล้วเนี่ยคุณผู้ชายคะกรุณาขยับเนื้อขยับตัวได้แล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปปิดไฟนะคะปิดไฟ ได้ยินไหม แล้วก็ เขาจะปิดไฟนะคะ
สวัสดีครับกลับมาแล้วเด้อ
ไม่รู้จะทำอะไรหาอะไรกินก่อน
แล้วก็ ท่านใดนะคะหิวข้าวนะคะมีข้าวต้มเลี้ยงนะคะ
ลงไปกินก่อนลงไปกินก่อนได้เลยข้าวต้มนะฮะสวัสดีนะครับเยอรมัน3
หนึ่งมื้อ
ทุ่ม
ด้านล่างเลยนะคะไปทานได้ข้าวต้มร้อนๆเลยนะคะ
เยอรมัน 3 ทุ่มนะฮะ
ตอนนี้ยังมีบริการอยู่นะคะฟรี
สวัสดีปีใหม่ถึงเยอรมันด้วยนะห่างกัน6 ชั่วโมงเลยเหรอ
ข้าวต้มเสร็จแล้วขึ้นมานอนรออาจารย์
เก็บเหรียญไว้สักอันหน่อยกลับไทยจะไปเอา
เดี๋ยวอาจารย์มา
จะฝากผมไว้เหรอฮะ
กำลังไป
คิดว่ามันอยู่กับผมมันจะเหลือเหรอฮะ แอดสัมภาษณ์อาจารย์เบอร์หน่อยค่ะสัมภาษณ์เขาว่าอะไรดี
นะคะแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเขามา
สวัสดีจากฟินแลนด์นะครับสวัสดีด้วยนะสวัสดีจากประเทศไทยนะฮะอเมริกาบ่าย3
แปลว่าคนที่นั่งรออาจารย์อยู่นี่คือไม่ได้กลับบ้านเลย
12 ชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ
แม่สอดตี 3 1แม่สอดเราประเทศเดียวกัน
คนน่ารักมากรออาจารย์
หนุ่มเราประเทศเดียวกัน
น่ารักมาก
ค่ะฝากไว้หน่อย
รออาจารย์
NL เนเธอร์แลนด์ใช่ไหม
เสียงเหมือนหลับแล้วเราร้องเพลงกันไหมคะ
หรือนิวซีแลนด์ นอนรวมคนเยอะแบบนี้เราหลับตื่น ใช่ ผมรอกลับบ้านทีเดียวเลยนะแล้วผมต้องทำความสะอาดบ้านด้วยทำความสะอาดห้องนะฮะ
ลืม
ตอนนี้แถวที่เขารอถ่ายรูปนะฮะนี่คือแถว
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ยประชาสัมพันธ์จนคอแห้ง ท่านใดหิวข้าวนะคะมีข้าวต้มนะคะทุกคน
ช่วย พี่พีดีกว่า
อยู่ด้านล่างนะคะท่านใดหิวก็ลงไปทานได้นะร้อนๆเลยต่อแถวกันอยู่ทานเสร็จแล้วก็ขึ้นมานะคะขึ้นมานอนหรือว่ามารออาจารย์ได้เลยนะมีข้าวต้มเยอะมาก
เฮ้ย เอ้า มีคนหย่อน ใครเอามาหย่อนเนี่ย
พรุ่งนี้เยอะดูเลยอุ้ยเธอ ฉันบัง
มีคนหย่อน
เฮ้ยอันนี้สวยมากอ่ะบอกเลย
อ่ะ
นี่ปิดไลฟ์ปะเนี่ย
ยัง
ยังเหรอ ยังไม่ปิดไลฟ์ไหนขอแอบดูเลย
มีคนเอามาหย่อนในนี้
มีคนดูเยอะไหม
มีคนเอามาหย่อนในหางนะฮะ
แอบดูหน่อยเลย ไหนดูซิ TikTok
สองอัน
อันไหนวะ
นี่ TikTok
อันนี้ TikTok กี่คนทุกคน
4,400 4,000 4,900 แล้ว
สี่โอ้โหนี่ทุกคน นี่แม้ใน TikTok นี่ก็เขาก็ไม่ยอมหนีหายจากพวกคุณเหมือนกันเขาก็อยู่เป็นเพื่อนคุณนะ
ใช่
4,400 คนนะ อาจารย์มาแล้วเหรอโอ้ยอาจารย์มาแล้วทุกคน มาแล้วจ้า
โอเค
ยืน
เอาแล้วอาจารย์มาแล้วเด้ออาจารย์มาแล้วจ้า
ตัวนะคะฝากไว้นะคะกฎกติกานะคะเปิด โทรศัพท์ไว้ไม่อัดวิดีโอนะคะไม่อัดวิดีโอเปิดหน้าที่จะ ถ่ายภาพได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ขอโทษครับ พี่พีมา
ทีเดียว เอาเหรอโอเคค่ะ
ลง
ตามนี้นะคะ
น้องครับปิดเพลงได้แล้วเธอปิดเพลงได้เลย แล้วก็เดี๋ยว
อาจารย์อันนี้คุณเจมส์
เราไล่เช็คไฟแต่ละชั้นเลยสมมติไม่มีคนนะครับ เราเริ่มหลีกไฟเราจะ
หนูกลับถึงบ้านแล้วค่ะเดินทางปลอดภัยดีมากนะครับ
ที่จะได้พักผ่อน
ถึงบ้านแล้วค่ะแต่อยู่เป็นเพื่อนอาจารย์ได้ครับ เยอรมันค่ะปารีส3 ทุ่มที่โคราชตี 3:03 โคราชไม่ต้องบอกก็ได้
ก็คือตอนนี้ครับทุกชั้นเนี่ย ผมขออนุญาตให้มานอนรวมกันที่ชั้น3นะครับเหตุสำคัญเพราะเรื่องของความปลอดภัยของเราด้วยเนาะคือในชั้น 3เนี่ยครับจะมีเจ้าหน้าที่
อันนี้คุณเจมส์นะฮะผู้บริหารหมอเสง
ที่จะดูแลความปลอดภัยแล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลบริเวณชั้น3ให้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่จะอยู่ที่อาคารหมอเสงเนี่ยครับผมแนะนำให้มารวมกันที่ชั้น3แล้วยังมีพื้นที่ว่างอยู่อีกเยอะนะครับผมชั้น4และชั้น2เนี่ยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตที่จะ
อาจารย์สูง 180 นะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปเสร็จก็กลับนะ ดูคุณเจมส์กันไปก่อน
เคลียร์พื้นที่เนาะเพื่อที่จะเฝ้าระวังความปลอดภัยให้เราพวกเราเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแต่เรากลัวคนที่จะมาจากข้างนอกเนาะก็คือเราไม่แน่ว่ามีคนหวังดีไม่หวังดีมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย
เห็นไหม
ทางบริษัทหมอเสงทำการปิดตึกนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ เนี่ยคอยควบคุมการเข้าออกของตึกนั้นแล้วก็
แอดคุณเจมส์หล่อนะฮะ
ถ้าเพื่อความสะดวกแล้วก็
ให้ดูคนหล่อให้ดูคนหล่อ
ความปลอดภัยของเราให้มาลงกันที่ชั้น3นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นอย่างดีเลย
ป้าเพิ่งกลับถึงบ้านดีใจด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับคุณป้า
เนาะเดี๋ยว
อเมริกาบ่าย 3 เดี๋ยวนี้เราอยู่ในรายการเธออยู่ที่ใดและเวลาใดเหรอ
เจ้าหน้าที่ของหมอเสกรบกวนเช็คมุ้งชั้นให้ผมหน่อยแล้วก็ รบกวนรายงานมานะครับว่าปิดเรียบร้อยไหมแล้วก็ชั้นไหนไม่ได้ใช้ก็ปิดไฟเลยเพราะว่าจะได้ทราบว่า
สวัสดีถึงอเมริกาด้วยนะสวัสดีจากประเทศไทยโอ้จากลาว
ชั้นนั้นไม่มีการใช้งานนะครับ
ข้ามโขงสวดมาสวดมนต์กับอาจารย์โอ้ดีจังเลยนะฮะอนุโมทนาด้วยนะ ว่ายน้ำข้ามมาหรือเปล่าฮะ เป็นนักว่ายทีมชาตินะฮะ กำลังนั่งรถกลับนวมินทร์อ๋อเดินทางปลอดภัยนะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะฮะทุกคน ผู้บริหารเหรอนึกว่านักร้องเกาหลีแหม คนเขาหล่อด้วยรวยด้วยมีอะไรเปล่า ฮอลแลนด์นะฮะฮอลแลนด์
ให้
3:05 น.อ๋อยังไม่ปีใหม่เนาะ
เปิด
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะฮะนอนไปแล้วเสียงแอดปลุกอุ้ยขอโทษ
ไม่มีการอัดวิดีโอหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เวลาเข้าหาอาจารย์นะครับ
แอดมินปัดนะฮะ
ไม่ต้องนั่งนะให้ยืนทุกคนนะครับ
เนี่ยแอดแหลมทำจะโดนด่าเพอ
แล้วก้มกราบ
นี่ mini heart
ขาดเลยนะครับไม่มีนะ
จากแอดมินปัดนะฮะ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ การที่เขามาก้มกราบอาจารย์ ไม่ได้นะครับ แจ้งเตือนก่อนนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับปี2568แล้วนะฮะ ตอนนี้กี่โมงครับดูนาฬิกาสิจ๊ะ แหมมือถือไม่มีนาฬิกาเลยมั้ง ถามผมเหรอ ชลบุรีเมื่อไหร่อาจารย์จะได้นอน
พี่คะลืมเสื้อไหมคะ
เช้าๆนะนี่อาจารย์อยู่นี่
คนไหน
กำลังจะกลับบ้านไปบุรีรัมย์นะขอให้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ประกาศธรรมของพระพุทธเจ้าออกไปแล้วไม่ต้องกลัวแล้วบารมีพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่มากใช่ครับ ไลฟ์สดตอนนี้จริงหรือเปล่าแค่นั้นเองครับใช่จริงสิจ๊ะก็ตอบคำถามอยู่นี่ไงจ๊ะ <laughs> แหม กรุงเทพตอนนี้ตี 3นะฮะ ปรากฏการณ์รอถ่ายรูปตี 3เป็นปรากฏการณ์จริงๆ ออสเตรเลียจ้าตอนนี้ตี 4โอ้ ออสเตรเลียเขาไวกว่าเราเนาะ หมายถึงสวดถึงกี่โมงสวดเสร็จแล้วจ้าสวดถึงตี 1นิดๆจ้า ตอนนี้8 ทุ่มแล้ว8 ทุ่ม ฮะ ทำไมทุ่มมันเยอะจังเลยนะฮะมีถึง8เลยเหรอ มีลูกศิษย์รอถ่ายรูปนะให้ดูคิวให้ดูคิว
เดี๋ยวทีมงานทางหมอเสกรบกวนเช็ค
โน่นแถวอยู่โน่น
อาคารเลยนะครับแล้วก็
นี่ฮะ
อย่างที่ผมบอกเนาะชั้นที่ปลอดภัยที่สุดนะครับคือหอประชุมชั้น3นะ
ไป โอ้โห ทุกคนมันไม่ได้มีแค่ฝั่งโน้นด้วย
แนะนำให้ มา
มันมีฝั่งนี้ด้วย
พักค้างคืนกันที่นี่อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
ฝั่งนี้ด้วยนี่คือแถวนะฮะในการรอถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับนี่คือแถว
แต่ปลอดภัยที่สุดก็คือหอประชุมนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่แอดมินทางคนตื่นธรรมเจ้าหน้าที่บริษัทหมอเสกแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยให้เรา
แถวนี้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 นี่แถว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 โอ้
นะครับ
คือนอนรวมในห้องประชุมเดียวกันแต่ว่าเราจะแบ่งโซนชายหญิงนะครับเราจะแบ่งโซน โซนชายหญิง
โอเคแล้วก็ ระวังทรัพย์สินตัวเองให้ดีนะครับผมแต่ใน
โอ้ย สว่างพอดีนะ
ทรัพย์สินตัวเองของมีค่านอนกอดไว้เลยเนาะแล้วก็แต่อย่างไรก็ตาม
ตี 5จะเสร็จไหมนั่นน่ะสิ
ที่นี่ มีกล้องวงจรปิดทั้งหมด 5,000 ตัว
อีก3 ชั่วโมงปีใหม่เยอรมัน
นะครับเพราะ ฉะนั้นเนี่ยก็
Happy New Year นะ
ใครจะ
เยอรมัน Happy New Year เขาว่าไงอ่ะ
ทำอะไรก็ ระวังด้วยนะครับแต่ว่า
อาจารย์สู้มากแต่ศิษย์สู้กลับ
อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกคือดูแลทรัพย์สินตัวเองให้ดีไว้ก่อน
อ่ะให้ดูอาจารย์ ฮึบ นี่เริ่มถ่ายรูปกันแล้วนะทุกคน
ข้างล่างอาจารย์ทางอาจารย์แจ้งว่ายังมีข้าวต้มอยู่นะครับมีข้าวต้มรอบดึกสำหรับท่านที่หิว ก็สามารถลงไปทานข้าวต้มได้นะครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับโชคดีปีใหม่นะ อาจารย์จะได้กินนอนกี่โมงง่วงแล้วค่ะเดี๋ยว สรุปว่าอาจารย์ง่วงหรือเราง่วง อยากดูแต่ง่วงมากจะพยายามทางตานะฮะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับสำห
คุณไพบูลย์คงดีครับผมภรรยามารออยู่ด้านหน้าเวทีนะครับรบกวนมาหาคุณภรรยาด้วยครับ
รับการทางตาในครั้งนี้นะฮะ
คุณไพบูลย์คงดีนะครับอยู่ที่บริเวณชั้น3นะครับ
นี่ คุณเจมส์นะ โอ้คุณเจมส์ก็มานะมากนะต้องขอบคุณคุณเจมส์เลยนะครับเนี่ยมีงานในวันนี้ได้นะฮะ แล้วก็ผู้บริหารหมอเสงทุกคนเลยนะฮะ ไม่มีข้าวต้มแต่เรามีสลัดกินไปดู กินไปดูไป อ๋อดูไปใช่ไหมเป็นหมีแพนด้าไปเพราะว่าเราจะตาค้ำไปด้วยกันนะครับคืนนี้ คุณเจมส์หน้าใสตลอดใช่ คนหล่อเนอะ ทำรักษาศีลมาดีนะครับก็จะหน้าตาดีสุขภาพดีนะฮะ หล่อสวยสุขภาพดีรักษาศีล
โตโยต้า 8442นะครับผมรบกวนเลื่อนรถด่วนเลยนะครับ
อยากรวยต้องทำทาน
อยู่จอดที่ไหนนะครับ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวโตโยต้า8442นะครับรบกวนเลื่อนรถด่วนเลยนะครับ คุณไพบูลย์คงดีครับผม รบกวนมาหาภรรยาที่บริเวณหน้าเวทีด้วยนะครับอยู่ที่นี่ไหมครับหรือกลับบ้านไปแล้ว คุณไพบูลย์คงดีตอนนี้ภรรยามารออยู่ที่ด้านหน้าเวทีชั้น3นะครับ แต่ไม่รออยู่ตรงนี้ก่อนเนาะรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาอาจจะกำลังเดินขึ้นมานะครับ
นี่นะฮะคนเยอะมากเลยแอดก็หล่อเห็นตัวจริงไม่ได้หล่อเลย เจมโหหมิงฮาวโหมิงฮาว อาจารย์น่ารักใช่ แอดมินหน้าตาดีทุกคนใช่ครับ เห็นอาจารย์ยิ้มชื่นใจรอยยิ้มพิมพ์ใจนะครับประทับใจไม่รู้ลืมโอ้โหมาเป็นกร สวัสดีปีใหม่ FC จากเยอรมันนะฮะโอ้เยอรมันคนเยอะนะ วันนี้เจอเยอรมันเยอะมากเลยมีออสเตรเลียด้วยมี USA ด้วย ใช่ถ้า UFO นั่นมันยานบินนะฮะ ถึงบ้านแล้วดีใจนะเลยถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะ For Noor Jahar อะไรเนี่ย คือเอาซับไทยด้วย <laughs> ซับไทยให้ผมหน่อย อาจารย์หล่อมากไปครับใช่ พี่บีปือแล้วพี่หิวยังไปกินข้าวยังเนี่ย ไปกินข้าวต้มก่อน เดี๋ยวพี่หมีต้องขับรถอีกนะฮะพาอาจารย์ไปส่งนะทุกคนนี่ พี่หมีผู้ได้ฉายาว่าดอมโทเรโตโดมินิกโทเรโตนะฮะนี่ โดมินิกโทเรโตนะครับผมขับเร็วขับไว ซิ่ง The Fast สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่จ้าจาก FC จากสปป.ลาวโอ้สบายดี เฮ้ยเขาเรียกสบายดีป่าวะสวัสดีสบายดีใช่ไหมสบายดี ถึงบ้านแล้วนอนดูต่อดีจังเลยนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะกลับถึงบ้านแล้ว พี่หมีขับไม่ไหวก็จะเป็นผมนี่แหละฮะนี่ FC ที่ถ่ายรูปกับอาจารย์นะ เดี๋ยวถ้าพี่หมีไม่ไหวก็จะเป็นแหลมเองนะฮะที่เป็นคนขับ พี่หมีอยู่นี่ฮะ อยู่นี่เลย สบายดี ดีเหมือนกันนะรอเช้าค่อยกลับใช่ นอนพักนอนหลับพักผ่อนงีบๆแป๊บๆเดี๋ยวก็เช้าแล้วนะฮะ ขอบคุณครับ พรุ่งนี้อาจารย์ต้องตื่นเช้าไหมไม่นะครับวันพรุ่งนี้ วันที่1วันที่2ผมไม่รับงานให้อาจารย์นะ อาจารย์จะได้พักผ่อนนะครับ2วันการมีฆราวาสที่บรรลุธรรมเยอะแยะเลยนะครับบรรลุเป็นโสดาบันนะ ถ้าสามารถฝึกฝนได้ตามธรรมสมควรแก่ธรรมก็จะสามารถบรรลุธรรมได้นะฮะ ถึงบ้านแล้วจ้ายินดีด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่นะพรุ่งนี้คนขับรถมีงานพาไปไหนต่อหรือเปล่าคะพรุ่งนี้ไม่มีนะวันที่1วันที่2อาจารย์จะอยู่พักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะครับเขาจะไปไหนอันนั้นแล้วแต่อาจารย์เลยนะไม่เกี่ยวกับผมอะไม่สามารถรู้ได้นะครับ อาจารย์และมีจะนอนเมื่อไหร่ก็เนี่ยครับถ่ายรูปกันเสร็จปุ๊บพวกผมก็จะกลับกันนะผมก็จะไปส่งอาจารย์พี่หมีก็จะเป็นคนขับรถนะฮะ พี่หมีนี่เป็นคนที่สุดมากๆเลยนะทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับช่วยเหลืออาจารย์ แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ตอนดู ตอนเริ่มพิธีคือเซอร์ไพรส์มากที่มีอัญเชิญไฟจากพระสังฆราชมาใช่ วันนี้ผมก็เลยแบบวิ่งวุ่นเลยหาพานหาอะไรกันนะฮะไปวิ่งไปเอาไฟมานะไฟเอามาจากวัดกลางบางปะมานะครับจากพระอาจารย์สมทบนะฮะ ศิษย์รักศิษย์รัก ผมเห็นคลิปเป็นเทียนพระราชทานสมเด็จพระสังฆราชปริ่มใจมากครับดีใจจัง บางคนก็บอกขนลุกนะฮะ ผมก็แนะนำให้ไปเข้าห้องน้ำก่อน ถนอมสุขภาพกันด้วยนะทุกคนแกก็เมตตาทุกคนแหละใช่อาจารย์เหนื่อยอ่ะทุกคนรู้เลยเนี่ยใช่ไหมอาจารย์เขาก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อาจารย์ก็ภาวนาของตัวเองด้วยนะครับภาวนาด้วยแล้วก็ ทำงานแต่เช้าอาจารย์เนี่ยกำลังจะมีหนังสือ เป็นหนังสืออ่ะออกมาเป็นเล่มอ่ะ อาจารย์ตอนเนี้ยก็ แป๊บหนึ่ง ตอนเนี้ยอาจารย์ก็แบบ ต้องดูเช็คเขาเรียกว่าอะไรตรวจ ตัวหนังสือตรวจหนังสือว่าแบบเนื้อหามันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจารย์เขาก็ ทำงานแต่เช้าจนแบบเนี้ยจนมาถึงตอนเนี้ยทุกคน น่าจะครบ24ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยตี 4อ่ะ หาทางออกทุกข์ในบางเรื่องไม่ได้รู้จักอาจารย์เบียร์เราได้วิธีคิด ปฏิบัติทั้งหมดเลยค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะโชคดีที่ได้ฟังมาตลอดอนุโมทนาด้วยนะคะดูจากนนทบุรีตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผมตอนนี้ยังไม่จบนะ <laughs> แอดจ้ะแถวสั้นลงหรือยังจ๊ะอ่ะทุกคนไปดูแถวนะฮะทั้ง3ช่องเลย ถ้าอาจารย์ไปบวชแล้วไปบวชแบบไม่สึกเลยหรือเปล่าอาจารย์บอกว่า ไม่มีกำหนดนะตามเหตุตามปัจจัยนะครับ ผมเห็นอาจารย์2คนครับนั่นอาจารย์เบลอ แถวสั้นลงแล้วนี่ไม่มีปลายแล้วนี่เห็นไหมไม่แตกปลายแล้วนะฮะ อาจารย์จะได้นอนกี่โมงไม่แน่ใจนะ โอ้ยมาใบหวยอะไรในช่องนี้ไป นี่ แม่ อาศัยช่วงผมเบลอใช่ไหมช่วงผมแบบง่วงนอนใช่ไหม ก็เลยมาอะไรแบบนี้ ทักทายนะครับดีใจครับจะเสร็จแล้วใช่ บอกไปแล้วจ้า อาจารย์จะได้นอนกี่โมงเอาถามแล้วนี่ พี่ออกจากหมอเส็งตอนเริ่มตั้งแถวพี่นอนแล้วอ๋อ ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่ อย่างน้อยๆก็5 ปีก็5 ปีเนาะเป็นธรรมเป็นภาวินัยเนาะ บวชเข้าไปเนี่ย1 ถึง 5 ปีก็จะเป็นนวกะซึ่งเรียกว่าเป็นพระใหม่จะต้องอยู่ในคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ต้องฝึกวินัยนะครับ แล้วก็ หลังจาก5 ปีถึงจะออกมาบอกสอนได้นะครับ สึกมารู้เลยเพราะอะไรเพราะความจุดๆแหมเก่งเหลือเกิน น่าปลื้มใจนะครับขอบคุณอาจารย์เบียร์และทีมงานราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์นะครับราตรีสวัสดิ์นะ ดูช่างกล้องอันนี้น้องฟิล์มนะคนที่ถือกล้องอยู่นะครับอยู่ระหว่าง อยู่ข้างๆ พี่จียอนนะฮะ ที่ถือกล้องนะ มีความเบลอมีความง่วงนะจบแล้วหรือคะสวดมนต์กันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนก็ มาถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับเก็บบรรยากาศเนาะเสียดายมากอยากไปร่วมแต่ต้องกลับต่างจังหวัดเดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะ ไฟพระฤกษ์อาจารย์ขอมาเองเหรอ เราต้องไปขอนะครับใช่ ฟังตอนเป็นคราวาส ใช่ไหมฟังตอนเป็นคราวาสแล้วจะรอฟังในสมณเพศใช่หวังว่าคงไม่มีใครกวนประสาทกัน <laughs> แกคงสวนยาก โอ้ยอาจารย์เราไม่ตายมาอยู่แล้วนะฮะอยู่ในรถรอส่งอาจารย์ในไลฟ์นะครับดีจังเลย ครับ
อีกรอบนึง โอเค อันนี้ถ่ายรูปถ่ายเอากล้องเอง
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวหันมา หันไปน้องหน่อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่หมี
พี่หมีตอนนี้ใส่หัวคอเซ็นเตอร์อยู่นะทุกคน <laughs> สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยอยากเห็นแถวจังเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูแถวอีกรอบนึงนะฮะนี่แถว This is a แถว ไป โน่นแถวตอนนี้เหลือแค่แถวกลางแถวเดียวแล้วนะทุกคน แถวสั้นลงเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้กลับบ้านนะครับไปพักผ่อนเนาะหมูเด้งชมพูอุ้ยเห็นหมูเด้งชมพูด้วยเหรอน้องฟิล์มชื่อเหมือนลูกชายคนเล็กนี่ใช่ลูกพี่ไหมฮะคนนี้ นี่น้องฟิล์มที่ถือกล้องมือถือนะ คนที่ถ่ายรูปอยู่นะฮะน้องฟิล์มเรานะครับผมเป็นแอดมินแก๊งพลังหนุ่มนะฮะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับอาจารย์สู้ๆขอบคุณครับนี่แอดมินดูสีเหลือง นี่มีแดงมีเหลืองแล้วก็มีเขียวนะฮะทุกคน แดงเหลืองเขียวนะตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ <laughs> ทำไมผมนึกถึงบุดดาเบสวะ <laughs> โอ้ยอยู่ในปาร์ตี้ hot ยังกับ fire อ่ะ หันไปดูอาจารย์ก่อนนะ เสียงพี่หมีหล่อใช่เสียงพี่หมีหล่อ